Easy go.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่ในช่อง Back the Tiger Channel นะครับผม วันนี้เราจะมาสอนทุกคนทำกิจกรรมใหม่ล่าสุด 2021 ปีนี้เลยนะครับผมว่ากิจกรรมมีเนื้อหายังไง ทำยังไงหาโทเค็นอะไรยังไงใช้อะไรบ้างประมาณนี้นะครับคลิปนี้จะ จัดมาให้ทุกท่านทุกคนได้รับชมกันเลยนะครับผม แล้วก็วันนี้จะมาเฉลยคำถามนะครับในเกม Free Fire เพื่อรับเป็น บัตร สุ่ม Evolution นะครับผมโอเค ก่อนอื่นนะครับก่อนจะไปดู วิธีทำกิจกรรมใหม่และเฉลยคำถามนะครับผมฝากทุกคนกดไลค์คนละ1ไลค์ก่อนนะครับผม ถ้ากดกันแล้วไปรับชม วิธีการทำกิจกรรมกันเลยครับผม Let's go
Ready? Go!
ก่อนอื่นนะครับทุกคนให้ทุกคนกดมาที่หน้าปฏิทินประกาศกิจกรรมนะครับผม ข้างล่างของตาราง จัดอันดับคนไม่ใช่จัดอันดับอะไร กดไปหน้าปฏิทินกิจกรรมเลยนะครับผม กดมาในหน้านี้นะครับให้ทุกคนกดไปต่อที่ ประกาศนะครับผมกดไปเลย ก็จะขึ้นมาเป็นกิจกรรมแรกนะครับผมชื่อกิจกรรม The New Beginning นะครับผมเป็นกิจกรรม1 มกราเกาะสวรรค์ใหม่ 2021 นะครับผมให้ทุกคนกดเข้าไปเลยนะครับผม โอเคแล้วก็รอสักครู่นะครับ ถ้าอินเทอร์เน็ตของผมมันช้าอะไรนิดหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่าอินเทอร์เน็ตของผมก็ไม่ค่อยจะแรงอะไรนักหนานะครับผม มา เนื่องจากในเข้ามาในหน้านี้นะครับผมให้ทุกคน การเริ่มต้นเรื่องราวครั้งใหม่ให้ทุกคนกด คำว่าเริ่มนะครับ มันก็จะเริ่มกิจกรรมมาในหน้านี้นะครับผม ก็จะเป็นในหน้าตาอย่างนี้นะครับผม แล้วก็ทุกคนจะเห็นตรงนี้ใช่ไหมครับนี่ มุมซ้ายนะครับการเริ่มต้นนะครับตอนนี้เราอยู่รูปมาร์กนะครับอันข้างบนสุดนะครับ สำหรับอันข้างล่างนะครับที่เป็นรูป ดาวนะครับ เป็นกิจกรรมอะไรไม่รู้เช่นกันนะครับ มันจะเข้ามาในวันที่ 9 หรือวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับ ถ้าผมมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้อีกครั้งนะครับผม แต่วันนี้เราจะมาเฉลยคำถามแล้วก็สอนทำกิจกรรมใหม่ก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปเฉลยคำถามเลยนะครับผมให้ทุก คนจะเห็น4 ช้อยนะครับผมข้างบนนะ เตรียมตัวเตรียมพบกับเกาะสวรรค์โฉมใหม่นะครับผม มันก็จะมีช้อย4ช้อยนะครับผม ให้ทุกคนกดไปที่ ช้อย3นะครับ ที่มันเขียนว่า quiz นะครับ ช้อยที่3ข้างบนนะครับ ขออภัยด้วยนะครับผมเสียงแหบนิดหน่อยนะ พอเข้ามาแล้วนะคะ มันก็จะมีให้ตอบคำถามเพื่อรับรางวัลบัตร Evolution นะครับ ถ้าใครอยากได้ก็มาดูเฉลยคำถามในคลิปนี้นะครับผม ก็ไปดูข้อที่1กันเลยนะครับผม ควิสที่1นะครับ ใครคือผู้ดูแลสวนยางามิ สวนยางามิถูกแล้วแห่งนี้นะครับผม ก็ตอบอย่างมั่นใจนะครับผมว่าเป็นตระกูลของฮายาโตะนะครับ ข้อ A นะ โอเค แล้วก็กดถัดไป ก็มาในควิสที่2นะครับ เขื่อนที่ได้รับผลจากสงครามแต่เดิมเขื่อน แห่งนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพราะอะไร ก็ตอบ เพื่อนเขียนมา ก็ตอบข้อ B นะครับผมผลิตพลังงานบริสุทธิ์นะครับ อย่างมั่นใจเลยนะครับผมแล้วก็กดถัดไปนะ โอเค ควิสที่3นะครับผม อะไรอยู่ที่จุดศูนย์กลางของวิทยาลัย ก็ ตอบไปที่ โถ ก็ไปที่ข้อ B นะครับผม ประติมากรรมนะครับ ต่อไปแล้วก็กดถัดไป แล้วควิสที่4นะครับ ไอเทมชิ้นไหนเหมาะกับการต่อสู้ณท่าตกปลา ตอบข้อ A นะครับผมไอวอลนะครับ ถัดไป แล้วก็ข้อที่5ข้อสุดท้ายนะครับ ทำไมพีคถึงกลายเป็นซากปรักหักพังนะครับ ตอบไปที่ข้อ B นะครับ เพราะขุนทรัพย์ไม่เพียงพอนะครับ ข้อ B นะ โอเค ผมมั่นใจแน่นอนนะครับว่าถูก5ข้อนะครับ ทุกคนก็ตอบตามนี้ได้เลยนะครับ ผมเฉลยให้แล้วนะ โอเค กดตกลง สุดยอดไปเลย เห็นไหม ถูก5ข้ออยู่แล้ว แล้วให้ทุกคนกดแชร์นะครับ นี่กดแชร์ปุ๊บก็จะได้มาเป็นตัวสุ่ม Evolution นะครับ กดยืนยันไปเลย โอเค แล้วก็นะครับ ให้ทุกคนกดมาที่เว็บ Event ใช้ที่4นะครับ โอเค กดเลย กดรอนะครับ พอมาในหน้านี้นะครับ ทุกคนจะเห็นนะ มันจะเป็นในหน้านี้นะ ก็มันจะเป็นกิจกรรมออกตรวจทัวร์ทั่วแมป นะครับ กิจกรรมนี้นะครับ จะเล่นแบบว่า ให้เรากดสุ่ม ใช้โกในเกมของเรา หรือจะใช้เป็นเจ้าโทเค็นเจ้าตัวนี้ก็ได้นะครับผมเช่นกันนะ โอเค แล้วก็เรามาดูด้านซ้ายนะครับ ของรางวัลก็จะเป็น เสื้อ Elite Enforce นะครับ แล้วก็กางเกง Elite Enforce นะครับ นี่คือของรางวัลใหญ่ในกิจกรรมนี้นะครับผม แล้วก็จะเป็นบัตร Diamond Royale แล้วก็ กล่องสุ่มไอเทมเสริม อาหารคู่หู แล้วก็คูปองโกรอยัล กล่อง skin ปืนฟาร์มาสสีเหลือง กล่อง skin ปืน M4A1 สีชมพู แล้วก็กล่อง skin ปืนอะไรวะ ลูกซอง แล้วก็ปืนอะไรอีกนี่แหละครับ ก็ แล้วก็รางวัลที่เกลือที่สุดก็น่าจะเป็นชิ้นส่วนความทรงจำนะครับ มันก็จะสุ่มให้นะ ของเรามันก็จะประมาณนี้ สำหรับวิธีการหาโทเค็นเจ้า สีชมพูนี้นะครับ ชื่อโทเค็นว่าอะไรว่าแป๊บนึงนะ แป๊บนึง ก็นะครับสำหรับเจ้าโทเค็นนะ ก็จะคือเจ้า โทเค็นตัวนี้นะครับผมกดมาที่อื่นๆ แล้วก็เลื่อนเลื่อนเลื่อน ก็จะเจอกับเจ้าโทเค็นการ์ดซากุระสีชมพูตัวนี้นะครับผม วิธีการหาก็ง่ายๆเลยครับ โอเค เดี๋ยวพาไปหาเลย ให้ทุกคนนะครับกดไปที่การเลือกโหมดนะครับผม และเราก็เลือกโหมดตามสบายที่จะเล่นเลยนะครับผม วิธีการหาง่ายๆเลย เลือกโหมดเลย แล้วก็ลงเล่นนะครับ ก็ โคตรง่ายเลยนะครับ สงสัยว่าสองสามคนนี้ก็จะมาทำเหมือนผมเหมือนกันนะครับ ให้ทุกคนเข้ามาในโหมด 4v4 นะครับ ง่ายๆดี แล้วก็ขว้างระเบิดให้ครบ 4 เกมให้เขาชนะไป 4 เกมนะครับ เร็วดีนะครับ ให้มันจบเกมเร็วๆนะครับ เราจะได้โทเค็นแบบเร็วๆนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนจบเกมก็แล้วกันนะครับผม โอเค
Dak biar mai lah.
โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ใน เกมสุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะขว้างระเบิดฆ่าตัวตายเลยนะครับผม ในเกมสุดท้ายนะครับ เราจะได้แพ้ แล้วก็จะได้นำโทเค็น
Tengok.
ไปทำกิจกรรมกันนะครับผม อ้าว เดี๋ยวนะ เบอร์3วิ่งเขาวิ่งไปทำไมอะไรครับ ดูสิ เรา3คนดูดิยังมานอนตายอยู่ตรงนี้อยู่เลย ทำไมเบอร์3มีฆ่าตัวตายอ่ะ โอ้โห เราจะมาทำภารกิจกันนะ ทำไมนายไปสู้ฮัลโหล นาย มาฆ่าตัวตายสิ ฮัลโหล โหย เสียเวลา เข้าใจแน่ พูดภาษาอีหยังว่า <laughs> เดี๋ยวก็ รอเขาตายก็แล้วกันนะครับผม แป๊บเดียวไม่นานนะครับ ตอนนี้เบอร์1 เบอร์2 และเบอร์4ก็ตาย เฮ้ย ชนะได้ไงอ่ะ ฮึ ฆ่าสี่ โอ้โห ภารกิจจะจบง่ายไหมเนี่ยเดี๋ยวผมตัดไปตอนจบเลยดีกว่านะโอเค ถ้ารออยู่อย่างนี้รับรองมันไม่เสร็จง่ายหรอกเพื่อน เพื่อนไม่ยอมฆ่าตัวตาย โอเคตอนครับตอนนี้ก็เหลืออยู่คนเดียวนะครับผม เดี๋ยวเราให้เขาฆ่าตัวตายนะครับแล้วก็จะจบเกมนะครับ มันจะสุ่ม drop โทเค็นหลังจบเกมมาให้เรานะครับผม เหมือนว่าเขาจะออกวงไป เสียชีวิตตายนะครับ โอเคตอนนี้ก็เสียชีวิตหมดทีมเรียบร้อยนะครับผมเรามาดูกันว่าเราจะได้โทเค็นหลังการ drop จบเกมหรือเปล่านะครับผม โอเคมา โอเคนะครับเราก็ได้โทเค็น drop มาหลังจบเกมเรียบร้อยนะครับก็จะเป็น สำหรับเจ้า โทเค็นการ์ดซากุระสีชมพูนะครับก็วิธีหาก็ง่ายๆอย่างนี้นะครับผมโอเค เดี๋ยวเราจะออกไปสอนทำภารกิจนะครับผม เมื่อออกมาแล้วนะครับผมก็เข้าไปที่หน้ากิจกรรมเดิมนะครับผม กิจกรรม The New Beginning นะครับ กดเข้าไปเลย มาแล้วเรื่องกดเริ่ม กดไปที่เว็บอีเวนต์เว็บที่ 4 ใช้ที่ 4 ข้างบนนะครับผม มันก็จะเข้าเว็บอีเวนต์ให้เรานะครับ แล้วก็สำหรับถ้าใครขี้เกียจไป เก็บเจ้าโทเค็นการ์ดซากุระสีชมพูตัวนี้มาทำภารกิจ เราก็สามารถ เก็บโกลในเกมนะครับสำหรับคนที่ เป็นสายเติมหรือไม่อยากใช้เงินไม่อยากใช้ ทองก็สามารถเก็บโกไว้นะครับรับรองว่า นานทีนะครับมันจะมีกิจกรรมสายฟรีเข้ามาแบบนี้ให้ทำโดยใช้โกนะครับผม โอเค ตอนนี้ก็ เราสามารถใช้โกเพื่อสุ่มนะครับ ทุกคนจะเห็นตรงเป้าหมาย 100% นะครับแล้วก็ปัจจุบันนะ เดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูเลยผมจะใช้เป็นโกแล้วกัน ถ้าใครไม่มีเงินคุณก็ ไปหาเก็บได้จากหลังจากจบเกมนะครับผมเราจะได้มาเป็น โทเค็นซากุระสีชมพูนะ ถ้า เวลาเราจะเล่นนะครับให้ทุกคนกด มุมขวานะครับเลือกเลยว่าเราจะใช้เป็นสำหรับโทเค็นหรือจะใช้โกนะครับสำหรับข้างบนสุดรูปกองไฟนะครับผม ก็จะใช้เป็นโกล10 บาทนะครับผม แล้วก็ครั้งแรก ของการใช้การ์ดซากุระในการเล่นเกมนะคะครั้งแรกของเจ้ากองไฟนะครับจะใช้เป็น0โทเค็นหรือว่าสุ่มฟรีแล้วกันเดี๋ยวผมจะสุ่มให้ดูเลยนะครับผมสุ่มฟรีเนี่ย โอเค กดสุ่มไป โอ้โหนี่นะคะมันก็จะสุ่มของข้างในของรางวัลมาให้เราเราก็จะได้เป็น ของรางวัลตามในของรางวัลที่ผมให้ดูไปในตอนนั้นนะครับแล้วมันก็จะไม่ฟรีมันจะให้เราใช้ 9 โทเค็นนะครับแต่ผมจะใช้เป็นโกในการสุ่มแล้วกัน รูปปองไฟมันก็จะคือว่าแบบ มันจะสุ่มของเกลือให้เราก่อนนะครับผม ส่วนรูป แผนที่เสบียงอันไกลนะครับผมมันก็จะ สุ่มของดีๆให้เราขึ้นนิดนึงนะครับผม พอเราสุ่มครบ 100% เราก็จะได้มาเป็น เสื้อแล้วก็กางเกงของ เซต Elite Enforce นะครับผมไม่แน่ใจว่ามันจะได้แค่เสื้อกับกางเกงหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ มาเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันเลยเดี๋ยวเราจะกด อันที่แพงสุด คืออันรูป M4A1 อะไรเนี่ย เดี๋ยวเราจะใช้เป็นโกสุ่มกันเลยนะครับผมกดสุ่มไป ได้อะไร โอ้ เราได้มาเป็นกล่องสกินปืน สีเหลืองอันนี้นะครับผม เดี๋ยวเราสุ่มไปเรื่อยๆเลยนะครับผมโอเคสุ่ม นะครับไปเรื่อยๆเลย ผมรู้สึกว่านะครับสำหรับ เจ้ากิจกรรมตัวนี้นะครับผมว่า มันน่าจะจำกัดเงินที่เราใช้สุ่มไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้น เราก็ต้องเก็บเจ้าโทเค็นสีชมพูนี้ มาเล่นกิจกรรมนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับวิธีการ เล่นกิจกรรมใหม่ล่าสุดนะครับเอาเป็นว่า ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเพื่อ ช่อง Black Tiger Channel ลงคลิปใหม่ๆนะครับผม ก็เอาเป็นว่าวันนี้ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
Let the darkness take control.